ก็ไม่เข้าบอกเขาอีสานเลย
โอ้ยพี่กินอย่างนั้นมันเมาช้า
เฮียเมาไว้เฮียดูเลย
เว้ยตอนกูบวชครับ
หนาหนูน้อง
ไม่ต้องกลับคืนมา
มันเมาแล้ว
จะไปไม่ได้
มันเมาละมันเมาละมันเมาแล้ว
ไป
มันเมาแล้ว
กี่ขวดรั่ว
มียิ้มสวยแล้ว
กินเหล้าเสลดออก ทิชชู่ต้องเสลดออก
ห้องน้ำใต้ห้องน้ำใต้
เกมถ้าเราเดินมันเดินซีเราเดินจริงวะเอาเลย
เข้าฉากลงไหมฉากที่โดนสองทีแล้วตกลงมา
เราตาโตแล้ว
แล้วมันจะ
ครึ่งเพลง โอ้ยเสลดเสลดดีเจครึ่งเพลง เนี่ย
เอาซะ
เพลงมาเพลงมา
ไม่อยากนะ
โอ้ยแต่ผมจะได้มากันนี้คุณยังเหลือข้างใน13 ขวด
นี้สมัยเป็นสมัยแบ็ค เขย่าน้ำแข็งโซดาเมา ใส่หลอดใส่แก้วไม่พอหลอดปาก
แม่เจ้า
รอแล้วเขาทำมา
เรียนขยะขยะ
ชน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 
เท่ว่ะ
ชนชน
มึงรู้ไหมทำไมขวดมึงน้อยลง กูเทถึงแก้วเกิน
โอ้โห
เฮ้ยอีกรอบกินน้ำไปเยอะจนเกลี้ยงเนี่ย
เดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วฉลองฉลอง
เดี๋ยว20 บาทครับ กี่ขวดครับ เทใส่รถก่อน
เอาบอลกันไม่เคยกินบอลนะ
แม่ทำอย่างเรา
วันนี้เราไม่เคยกิน เล่าอะไรของ
แม่กลับร้านนี่เมากลับร้านมึงก็กลับร้านพ่อมึงหาน้ำส้มใส่ฟูมวล
ไม่กินทำไม
มึงเขย่าแล้วรับรองมึงเมาค้าง
ลูกกินวะ
น้ำส้ม
ส้มฟูมวล
พอแล้วพี่พอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอาฟูมูลใส่เอาฟูมูลใส่
ไม่ได้กินขวดนี้
เอาสไปใส่
เอาแบ็คเอาแบ็คเลยพี่
เฮ้ย
พี่ครับ
พอเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
เอาแบ็คให้มันด้วยเอาแบ็คให้มันด้วย
โทษโทษโทษเยอะเลย
กินไม่ดูหรอกินไม่ดู
ใครจะกินคนนั้นอ่ะ
พอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
อย่าใส่อย่าใส่
เราเอาฮาเราเอาฮา
พอมึงก็พอ
อย่าเพิ่ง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  เราเอาฮามึงเขย่าเองรู้จักสิง เอาพี่เปิด
แก้ว
กินสดกินสดบอกกินใส่แก้ว
กามกัน
เอาฟังเมื่อกี้น่ะ
รถพยาบาลพร้อมไหมครับ
พยาบาลเตรียมพร้อม
มารับผิดชอบชีวิตด้วย เดี๋ยวยังไม่ใส่นี่มัน
น้ำส้มเปล่าวะ
เฮ้ย
กูยาวลงยูทูบเด็ดขาด
ไม่เอากูมาย่อลงเฟซเลย
เดี๋ยวก่อนโค้งลงไป
เต้ลงมาเต้ ลงมา โอ้แม่งอร่อยเว้ย
คิดไงวะนี่
อร่อยอร่อยอร่อย
ตื่นมาท้องเสีย ขึ้นบ้านใหม่จะนอนโรงพยาบาล
ห้องพิเศษไหมเฮ้ย
ห้องพิเศษนอนคนเดียวเลย โรงพยาบาลห้องพิเศษ
คิดไงวะนี่
มึงจะตายแล้วเหรอ
ตายเหี้ย
มึงจะเป็นเตียง
ลงมาผมเจ๊เยอะเอง
เอาช้อนเปล่ามาลูก
เริ่มมาทางพี่
ลืมส่วนผสมอย่างหนึ่งที่เขย่า
เดี๋ยวช้อนมาช้อนมา
กูเอามา
เอาช้อนมา
เอาให้มันให้
เน้นเอามา เป็นไงที่ดินมากินหมด
มันจะไปตักปูนผสม
พ่อว่ะ
เฮ้ยมันแน่ใจว่าแม่งไม่ใช่มันเทออกทิ้งเหรอ
เฮ้ยเรากินอะไรเนี่ย
พี่เปิดทำไมล่ะลืมเมาซิงไง
เก็บของ
ฟังเพลงนี้ท็อปกูขอร้องท็อป
คือขวดกูได้
ยัง
มันไม่หนุ
ขอเพลงเมื่อกี้เพลงเดียว
เพลงอะไร
เมืองควยเลยนะ
เพลงยังไง
ไอ้มึงหาเศร้าเนี่ยนะ
เฮ้ยพี่ดีพี่
ระวังตกนะ
ไปแล้ว
เมากันจริงเลย
แย่อยู่
กินเหล้าแบบเพิ่งคืนนาทีค่อยอมให้มันรู้รส
แดงลงกูลงมัวกูละเมาไปนั่งเบิร์ดละไป
เก้าอี้นั่งอี้
ปกติกันเลย
เห็นขาเก้าอี้มีหาขาผม
พี่ครับเก้าอี้มีกี่ขา
กี่นิ้วครับกี่นิ้ว
เปิดร้านเนี่ย
ไม่ได้เนี่ย
ไปก็ได้เดียว
มึงไปเก็บพาลอง
กินเหล้าบ่เมาปั่นจิ้งหรีดแล้วเดินเมาแล้วแบบนี้
ท็อปเอา